อัดบรรยายนะ ใส่ YouTube ไปอยู่
ตอนนี้นะครับก็
ช่องของอาร์ต
เป็น น้ำนะครับที่ เจาะมาจากใต้ดินนะครับเป็นระบบน้ำบาดาลนะครับที่
ใส่เบอร์ใส่หยังขึ้นไปนะ
เรา อยากจะ แก้ปัญหาเรื่องระบบน้ำนะครับที่ในเลือกสวนไรนานะฮะอันนี้ก็เป็นโมเดลเริ่มแรกเลยนะครับที่ทำขึ้น สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็น ภูเขานะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นดินทรายด้านล่างเนี่ยเป็นหินดานนะ ปัญหาหนึ่งของการเกษตรทางภาคอีสานก็คือว่า ไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องระบบน้ำได้นะฮะก็เลยเป็นปัญหาว่า ทำไมนะฮะน้ำถึง ไม่มีนะพอไม่มีน้ำ สิ่งที่ทำได้ก็คือมีแค่อ้อยแล้วก็มันนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสาปให้คนอีสานเนี่ยทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีใครร่ำรวยกับสิ่งเหล่านี้ นะคนที่ร่ำรวยก็คือคนที่เขามี ทุนมากๆนะเป็นเจ้าของกิจการเป็นพ่อค้าคนกลางเป็นเจ้าของลานเป็นอะไรนะส่วนเกษตรกรเนี่ย ทำมาเป็นร้อยๆปีตั้งแต่นะ บรรพบุรุษก็ไม่เห็นมีใครร่ำรวยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นอกเหนือไปจากนั้น แต่สิ่งที่เราจะทำวันนี้นะครับก็เป็นการเกษตรในรูปแบบใหม่นะครับหลังจากที่ระบบน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะ อยู่ได้แล้วเนี่ย
ในช่อง YouTube นี่
ก็จะ
เติมบ่พ่อใส่เบอร์พ่อใหญ่ไปนะ
ทำการเกษตรอะไรก็ได้นะครับทุกอย่างเนี่ยต้องการน้ำไม่ว่าจะเป็นพืชการเกษตรในรูปแบบไหนเนี่ยมันมันมันต้องการน้ำทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น นะ อะโวคาโดนะพวกไม้ยืนต้น แล้วก็ นะ พวก พืชอื่นๆนะฮะเขาเขาก็ต้องการน้ำทั้งนั้นเลยนะแต่ปัญหาหนึ่งของนะหมู่บ้านที่นี่นะครับชนบทที่นี่นะไม่ไม่สามารถที่จะจัดการน้ำได้เลยไม่ว่าใครก็ต้องซีโรราบต่อธรรมชาติไม่ว่าใครก็ต้อง ยอมที่จะ รอให้ น้ำเนี่ยมาเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้นนะน้ำมาไวก็ไปไวเพราะว่า ทางอีสานเนี่ย พื้นดินส่วนใหญ่จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นหินดานทำให้พื้นดินเนี่ยไม่กักเก็บน้ำนะก็ก็เป็นเหตุเป็นผลว่าทำไม เราถึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นคนเรา นะฮะ ต่างก็ต้องการน้ำทั้งนั้นนะครับแล้วก็นะมีความ เห็นว่านะวันนี้นะครับเราได้ ทำระบบน้ำนะครับให้เป็น
บอกเขาโลดบาดนี่
รูปเป็นร่างมากขึ้น
คันแม่นี่เขาก็สิให้เขาเจ้าแต่งไว้หาเลย
โดยใช้บ่อนะครับใช้บ่อที่
อันนี้
เรา
อันนี้เฮ็ดเม็ดห้าสิบ
ขุดเจาะเนี่ย เป็นบ่อพักน้ำนะครับ แล้วก็
อันละวะ
เป็นบ่อพักน้ำไปในตัว
บ่ได้เอาไปสายไฟบ่ถึงว่ะนี่
อืม
ยกยกไกลนี่บ่ได้
นี่ก็เป็นช่างแดงนะครับที่
ต้องเอาไว้ใกล้นี่ เออ
มาติดตั้งระบบน้ำระบบไฟให้นะครับโอ้สุดยอดสุดยอด